สวัสดีครับพบกับ Khoiroon Daramae นะครับ เดี๋ยวจะพาชม วิว สถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดยะลานะ ก็ไม่มีที่ไหนมาก นี่เป็นวิวขายทุเรียนนะ มัสยิดใหญ่ นี่จะเป็นโรงเรียนธรรมวิทยา คลิปแรกก็ basic basic ก่อนนะ เอาแถวแถวเมืองแถวนี้ก่อนนะ จุดชมวิวนะครับ ของตลาดเก่านะครับ ก็เรียกว่าสนามแมว เดี๋ยวจะพาไปดูให้